มะเร็งปากมดลูก รู้เร็วรู้ไวรักษาหายนะครับ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับมะเร็งปากมดลูกชนิดหนึ่งก่อนนะครับ มะเร็งปากมดลูกเนี่ยเป็นมะเร็งที่เกิดขึ้นบริเวณปากมดลูกของผู้หญิง ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนที่ซ่อนเร้น การสาเหตุการเกิดเกิดจากเชื้อไวรัส HPV ที่ทำให้มีการเปลี่ยนแปลง จนกระทั่งกลายเป็นมะเร็งในที่สุด แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ใช้เวลาที่ยาวนาน มีภาวะการเปลี่ยนแปลงเป็นตั้งแต่ภาวะก่อนมะเร็งปากมดลูก มะเร็งปากมดลูกระยะแรก และมะเร็งปากมดลูกระยะลุกลาม สำหรับมะเร็งปากมดลูกระยะแรกหรือภาวะก่อนมะเร็งจะไม่มีอาการ ฉะนั้นการรักษาถ้าเรารักษาได้ตั้งแต่ระยะเริ่มแรก จะได้ผลดีกว่าปล่อยให้มีอาการแล้วจะเป็นระยะลุกลาม ฉะนั้นเราจะทำอย่างไรในการที่จะหามะเร็งปากมดลูกระยะเริ่มแรก หรือภาวะก่อนมะเร็งเราต้องมาดูก่อนว่าเราก็รู้ว่ามีการตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกกันมานานแล้วนะครับ วิธีแรกนะครับก็คือการตรวจทางเซลล์วิทยา เป็นการตรวจที่ใช้มาแต่ดั้งเดิมมาเป็นเวลาเกือบ100 ปี ฉะนั้นคนไข้ก็จะต้องขึ้นขายอย่างตรวจนะครับ แล้วก็ส่งทางห้องปฏิบัติการ วิธีการนี้ใช้มานานแล้วก็เชื่อถือได้ แต่ข้อจำกัดของมันก็คือว่า มีความไวที่จะต่ำกว่าทำให้บางคนก็อาจจะไม่ได้รับตรวจแล้วไม่เจอ จึงเป็นเหตุผลว่าต้องตรวจบ่อยๆ เพราะบางครั้งปีนี้ตรวจเจอ ปีนี้ตรวจไม่เจอ ขณะเดียวกันก็ต้องใช้บุคลากรทางการแพทย์ตรวจภายใต้กล้องจุลทรรศน์นะครับทีนี้ก็เลยจะมีใช้เวลาระยะยาวนาน วิธีที่2นะครับก็การตรวจทางสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสความเสี่ยงสูงหรือไวรัส HPV ซึ่งพวกนี้ครับก็มีราคาค่อนข้างสูง มีความไวค่อนข้างดี แต่เพียงแต่ว่าอาจจะมี ผู้รับบริการบางท่านนะผลตรวจเบื้องต้นนะครับเป็น ให้ผลบวก ต้องมาตรวจเพิ่มเติมนะครับอีกทีหนึ่งก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ทำให้ระหว่างที่รอการตรวจก็จะมี ความกังวลเกี่ยวกับโรคนี้พอสมควร แต่เมื่อมีการที่ทำเขาเรียกว่ากับเทสนี้นะครับ ทำบ่อยๆ ราคาก็จะถูกลงเรื่อยๆ วิธีที่3ก็คือการรวมเอาทั้งทางเซลล์วิทยากับสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัสมาด้วยกัน วิธีการนี้ก็พยายามเอาทั้งข้อดีของ2วิธีมารวมกัน แต่ตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง และระยะเวลาที่รอค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ เพราะว่าเอาทั้ง2วิธีมารวมกัน แต่ก็ยังเป็นวิธีที่ใช้มักจะใช้ในการตรวจติดตามมากกว่า นะครับ คราวนี้ ปัญหาของมะเร็งปากมดลูกก็คือว่าสตรีไทยเนี่ยไม่ค่อยยอมมาตรวจ พวกที่ตรวจก็ตรวจ แต่พวกที่ไม่ตรวจก็เยอะ ฉะนั้น จุดประสงค์ก็คือต้องพยายาม ให้การตรวจนี้แพร่หลายมากขึ้น ปัจจุบันก็เลยมีการนำการตรวจสารพันธุกรรมของเชื้อไวรัส HPV มาตรวจ การตรวจนี้ปัจจุบันนี้สามารถกระทำได้ฟรี กระทำได้ตามสถานบริการนะครับ พื้นฐานทั่วๆไป ซึ่งหลังจากการตรวจแล้ว อาจจะมีการตรวจเพิ่มเติมในกรณีที่ผิดปกติ หรือรับการส่องกล้องขยายปากมดลูก ก็จะมีเป็นไปตามขั้นตอนซึ่งมีการ กำหนดไว้ ปัจจุบันทางรัฐบาลหรือกระทรวงสาธารณสุขก็มีทางเลือกให้ โดยการนำชุดตรวจไวรัส HPV ตัวนี้ ทำเป็นแบบให้คุณผู้หญิงตรวจเองนะครับ ซึ่งขั้นตอนการตรวจก็คือก็คงจะต้องมีชุดตรวจ แล้วก็ต้องพยายามสอดเครื่องมือนี้เข้าไปนะครับ ในอวัยวะตรงนั้นนะครับ แล้ว ส่งตรวจ ซึ่งผลที่ได้ก็จะมีการดูแลรักษาเหมือนกับการตรวจ ด้วยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์ ฉะนั้นไม่ว่าจะวิธีไหนก็ตามนะครับ ปัจจุบันมีทางเลือกให้มากขึ้น ขอให้มาตรวจเถอะครับ อย่ารอให้จนมีอาการ ถ้ามีอาการแล้วการรักษาจะ ค่อนข้างวุ่นวายนะครับ แล้วก็เสียเวลามาก และก็ผลการรักษาไม่ดี ตอนที่ยังไม่มีอาการรักษาแต่เริ่มต้นนะครับ จะได้ผลดี แล้วก็อายุยืนยาว แล้วข้อแทรกซ้อนค่อนข้างน้อย สุดท้ายนี้ขอฝากกับคุณผู้หญิงทุกท่านนะครับ มะเร็งปากมดลูก รู้เร็ว รู้ไว รักษาหายครับ ขอให้มาตรวจนะครับ ขอบคุณครับ